นี่คือ ดอยภูลมโลนะครับ หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเรามาดูกันว่าแนวสีชมพูของต้น ดอกนี่แหละ ดอกอะไรนะ ดอก พญาเสือโคร่งเนาะ นี่แหละฮะเราก็จะมาถ่ายดอกพญาเสือโคร่งในแนวนี้นะ ที่อยู่ตามแนวเนินเขานี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว เราจะขับรถลงไปข้างล่างก็จะเห็นเลยว่าทั้งเนินเขาเนี่ย ทั้งนั้นเลยครับ เต็มไปด้วยดอกพญาเสือโคร่ง นะฮะชมพูไปหมด ทั้งเนินเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายเจาะจากยอด ภูลมโลไปก่อน เดี๋ยวผมจะลองซูมไปให้ดู ลึกๆนะ ตอนนี้ชมพูขนาดนี้ละ เทเลที่200 มิล นี่นะฮะ เป็นชมพูอม เหลืองทองนิดนึงนะเพราะว่า ตอนนี้มัน พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งเห็นถนนไหมฮะ ก็คือทางที่เราขับผ่านมาเมื่อกี้นั่นแหละก่อนที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น โอเค นี่คือภูเขา ไม่ใช่ภูลมโล